กลับมามันส์กันต่อนะครับ มาค้นหาสุดยอดนักสู้ศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament Championship นะครับ แฟนรายการช่อง แปด นะครับ มวยไทย Super Champ ตอนนี้นะครับ สามารถร่วมสนุกทายผลมวยในวันนี้ได้เลย ที่แฟนเพจ Global House ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ รีบเข้าไปกันด่วนๆเลยครับ และมาถึงอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับ ของพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ รับรองว่าดุเดือดไม่แพ้คู่แรกด้วยนะครับเป็นการดวลกันระหว่างโคตรมวยจอมลุยจากพังงานะครับ เคยฝากผลงานเอาชนะมวยต่างชาติมาแล้วหลายรายนะฮะ วันนี้ต้องปะทะกับโคตรนักชกหมัดอันตรายจากโมร็อกโกครับ ด่านหินนี้ยากจะคาดเดาครับ ใครจะได้รับชัยชนะกันไป เราต้องไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวมีโบนัสพิเศษด้วยเช่นเคยนะครับ ถ้าใครเนี่ยสามารถนะน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับ ด้วยท่าเตะก้านคอเข่าลอยนะครับ หรือว่าศอกกลับนะครับ แอนตาซินแจกไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ และถ้าสามารถจระเข้ฟาดหางให้น็อกได้ รับไปเลยทันที สามหมื่น บาทครับ และแน่นอนว่าลุ้นรางวัลด้วย Fight of the Night คู่มวยเดือดนะครับ รวมไปถึง Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมนะครับ สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ This is the second bout of the night, Thailand versus the fighter from Morocco. From Blue Corner, please welcome Omar El Our from Morocco. sixty-four kilogram, one hundred seventy-three centimeter at the age of thirty years. forty-three fight, thirty-one win and twelve losses. หมัดหนักศอกคมต่อยได้หลายสไตล์ครับ เคยต่อยทั้งมวยไทยและมวยสากลมาแล้วประสบการณ์เยี่ยมๆนะครับ จากมุมแดงของเรานะครับ ขอเสียงต้อนรับหนุ่มพังงา อีเกิลมวยไทย จากพังงา น้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัมครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร อายุ ยี่สิบสาม ปี ชกมาแล้ว ห้าสิบสี่ ไฟต์นะครับ ชนะ สามสิบสี่ แพ้ ยี่สิบ ครั้งครับ สไตล์การชกนะครับ นี่คือนักสู้เข่าหนัก ดุดันสู้ไม่ถอย เดือดทุกยกพร้อมใส่เกียร์เดินหนัก ดับเครื่องชนเต็มที่ เดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะได้รับชัยในศึกนี้นะครับ สำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ได้แก่กรรมการรัชกรดาราพันธ์ครับ
มาถึงคู่ที่สองนะครับของศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament ครับ หกสิบสี่ กิโลกรัมครับหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยครับจะเจอกับนักมวยจากโมร็อกโกโอมาเอลอัว
อภิวัตรกองศิลป์นะครับทางด้านของหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยครับวัย ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับเด็กคนนี้ครบเครื่องครับ อ่ะไปดูคู่ต่อกรครับจากโมร็อกโกครับ
จอมโหดจากโมร็อกโกนะครับโอมาเอลอัวครับ วัยสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายแสงมรกตครับ รายนี้ปะทะกับแหมเบอร์ต้นๆของประเทศไทยมาแล้วหลายคนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ นักมวยทุกคนทุกคู่นะครับได้ลุ้นรางวัลพิเศษครับ Fight of the Night นะครับคู่มวยดุเดือดนะครับรับรางวัล หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับรับไปเลยรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
อ่ะแจกทุกคู่นะครับ ติดตามกันได้ครับไม่ใช่เฉพาะมวยรอบ Global House นะครับ ทุกคู่ทั้งเจ็ดรายการนะครับแฟนๆติดตามกันได้นักมวยรับทราบเรียบร้อยครับ นี่เป็นคู่ที่สองครับนี่คือโฉมหน้าของหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยครับนักสู้จากแดนสตอร์ครับจังหวัดพังงา อ่ะสั้นๆครับ รัชกรดาราพันธ์ครับทำหน้าที่
และแฟนมวยรายการช่องแปด Muay Thai Super Champ นะครับร่วมสนุกทายผลมวยได้เลยนะครับที่แฟนเพจ Global House นะครับ ก็เริ่มไปทายผลได้เลยนะครับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับก่อนจบคู่ที่หกนะครับ รางวัลนี้มีมากมายนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแคมเปญพิเศษจาก Global House นะครับใช้ร้อยชิงล้านซีซั่นเก้าลุ้นรถไฟฟ้า โอรากู๊ดแคทรุ่นท็อปถึงเก้าคันนะครับและรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมมูลค่ากว่าสิบสองล้านบาทจับรางวัลทุกสามเดือนครับครั้งแรกก็เริ่มหกตุลาคมนี้เลยครับ คู่แรกนั้นทางด้านของอาวาดบากาชาบารูฮังก้าครับนักมวยจากอูกันดานี้ไปรอยืนชิงชนะเลิศในคู่ที่เจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะไปดูคู่นี้ครับใครจะไปเจอกับนักมวยจากอูกันดาครับอาวาด แม่พลังเหลือล้นครับ เหลือเชื่อครับ นี่ครับ อาวุธล้วนๆอย่างที่เรียนไว้นะครับ อ่ะดูคู่นี้ครับ โมร็อกโกกับพังงาครับ
แข่งซ้ายมาแล้วครับหนุ่มพังงาครับต้องระวังนะครับโอมานี่ ต่อยขวานี่ถึงทั้งไหล่นะครับต่อยหมัดได้รุนแรงเหลือเกิน ต้องหลบหมัดให้ดีครับ โอ้โหเข้ามาครับแข้งซ้ายดักไว้เลยครับหนุ่มพังงา
ซ้ายหน้าเจอขวาบวกครับต้องระวังครับ จากแสงมรกตนะครับทางด้านมุมน้ำเงินโอมาเอโอ
แม่พี่เลี้ยงก็บอกให้ลุยเลยครับทางด้านโอ้โหฮุกซ้ายครับเอ้าเมาครับ
โอ้ยอาเป๋ครับ เจอฮุกซ้ายเข้าไปมีอาการเซครับเอาครับชาร์จเลยครับหนุ่มพังงา
เติมเต็มได้หรือเปล่าครับ รอดครับยังรอดอยู่ แม่เจอหมัดฮุกซ้ายไปนะครับทางด้านของโอมานี่มีอาการเอ้าแม่เริ่มจะฟื้นแล้วครับเริ่มจะสวนหมัดตอบโต้ แม่ต้องสวมวิญญาณโหดเลยครับหนุ่มพังงา มาแล้วครับฮุกซ้ายโอ้โหเมาแล้วครับ
อ้าว
เติมเต็มด้วยศอกเอ้าอัดด้วยแข้ง ตามเข้าไปครับ
โอ้ยบวกนะครับหนุ่มพังงาก็โดนนะครับโดนขวาเหมือนกันเอาโดนต่างคนต่างแลกครับ โอ้โหมีโอกาสหล่นทั้งคู่ครับแบบนี้ครับ อ่าเพลินไปโดนสวนเหมือนกันครับหนุ่มพังงาเอาละครับ อะไรก็เป็นไปได้หมดครับหมัดเท้าเข่าศอก มีโอกาสนำล็อกสูงเรียบร้อยครับหล่นเลยครับโอ้โห
หมัดขวาบวกครับเรียบร้อยครับ
มาดูอาการแล้วรัชกรดาราพันธ์นับครับไหวไม่ไหวครับ อ่าครับพยายามจะลุกขึ้นมาสติยังครองได้ไหม อ่าครับยังไงก็นับถึงแปดครับโดนไปหนึ่งนับแล้วเวลาที่เหลือครับไม่น่ารอดครับจบแล้วครับแบบนี้ไม่ต้องนับเลยครับ
โอ้โหใช้เวลาไม่ถึงยกนะครับทางด้านของหนุ่มพังงาครับ เพราะฉะนั้นคู่ชิงนี่ถูกคู่เหลือเกินครับหนุ่มพังงากับอาวาดครับ แต่ว่าตอนนี้โอ้โหทางด้านของโอมานี่ช่วงต้นยกนี่น่ากลัวนะครับ แต่ว่าเจอฮุกซ้ายของหนุ่มพังงาไปก่อนแล้วครับ
อ่าครับ แพทย์สนามขึ้นไปแล้วครับพี่หมอคณิตนะครับนะครับหนุ่มพังงาไปขอโทษแล้วครับ อ่ะไม่เป็นไรครับฟื้นแล้วครับ แม่ เกือบแย่ไปเหมือนกันครับดูครับจังหวะสวนกันกลางอากาศครับดูครับช็อตไหนที่โดนก่อนนะครับ ตบซ้ายตบขวาครับเข้าขมับนะครับแล้วหักศอกครับ ช็อตน็อกนะครับหัวทิ่มเลยครับ สามชุดครับเปี้ยงเปี้ยงแล้วตามด้วยศอกครับปากเข้าไปทีหนึ่งครับ
แม่ก็พยายามจะลุกเลยนะครับทางด้านของโอมาเอลัวครับ แต่ว่าแม่มันมึนตั้งแต่นับแรกแล้วละครับ อาจารย์รัชกรก็ตัดสินใจถูกต้องเลยละครับ พบกับคุณจอมยุ่งเลยครับ
โอ้โหดูเดือดจริงๆเลยนะครับน็อกกันตั้งแต่ยกแรกเลยทีเดียวนะครับขอเสียงปรบมือให้กับมุมแดงของเราด้วยนะครับหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทย ที เค โอ กันไปครับผมตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลย พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับกับความมันของเรา Muay Thai Super Champ โอ้โหแฟนมวยช่องแปดครับผมต้องบอกเลยนะว่าเมื่อสักครู่นี้เกิดฟ้าแลบขึ้นที่เดอะบาซ่ารัชดาภิเษกหรือเปล่านะครับนี่คือความมันครับของมวยช่องแปด Muay Thai Super Champ นั่นเองนะครับเมื่อสักครู่นี้ใครเผลอกระพริบตาเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์พร้อมๆกันเลยครับ
ไปชมกันอีกครั้งนะครับคู่เมื่อสักครู่ครับหนุ่มพังงากับโอมาเอลัวครับเกิดอะไรขึ้นครับ นี่แหละครับหมัดซ้ายเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นของการชกไฟนี้เลยครับ เจอเข้าไปแกว่งก่อนครับแล้วก็ตามเข้าไปช้าเลยครับหนุ่มพังงา
นี่ครับฮุกซ้ายทีเด็ดเลยนะครับ ก้าวเข้าไปสืบแล้วก็สับครับแล้วงัดด้วยศอกครับ เริ่มมีอาการก็ใส่เป็นชุดครับดูครับจังหวะที่โดนสวนครับหนุ่มพังงาก็ทรุดไปเหมือนกันครับ จังหวะแรกนี่ครับ โอ้โหหล่นเลยครับช็อตนี้ นี่ครับขวาสุดท้ายกดเข้าไปครับ
ต่างคนต่างจะบวกแล้วครับ นี่ก็ลูกน็อกแล้วครับตามเข้าไปชาร์จสามทีครับ ปิดท้ายด้วยศอกขวาหนึ่ง สองแล้วก็สามครับ โอ้พี่เลี้ยงก็เฮตึมเฮตึมเลยครับรู้เลยครับว่าโอมาเอลัวนี่คงไม่ลุกเลยครับ
อือหือศอกสุดท้ายนี่หล่นทั้งยืนเลยครับ เด็ดขาดมากครับลีลาของหนุ่มพังงา อ่ะไปพบกับคุณจอมยุ่งเลยครับ
และแน่นอนนะครับว่าหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยนะครับจะไปเป็นคู่ต่อสู้ของอาวาดบากาชาบารูฮังกานะครับในคู่ที่ เจ็ด กันนั่นเองนะครับชิงแชมป์กันในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament Championship
Muay Thai Super Champ